สวัสดีค่ะ เรามาเจาะลึกประเด็นร้อนกันเลยนะคะวันนี้
ครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้หลายคนก็จับตาเรื่องความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกกันอยู่
ใช่ครับ มีหลายประเด็นเลยทั้งเรื่องคดีทั้งการปรากฏตัว
ค่ะ แล้วก็ล่าสุดมีความเห็นจากคุณภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกแล้วก็รมวกลาโหมด้วย เราจะมาดูกันว่าท่านมองเรื่องนี้ยังไง อ้างอิงจากข่าวไทยรัฐออนไลน์นะคะ
ครับ เป็นบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจทีเดียว เอ่อเราจะมาดูกันว่าคุณภูมิธรรมมองเรื่องที่คุณทักษิณจะไปปาฐกถาเรื่องยาเสพติดยังไง
แล้วก็เรื่องสำคัญเลยคือคดีความที่หลายคนกังวลกับความเชื่อมั่นว่า อืม จะไม่หนีเหมือนเดิม
ใช่ครับ รวมถึงการตอบโต้ประเด็นการเมืองอื่นๆด้วย
งั้นเริ่มที่เรื่องแรกก่อนเลย การไปปาฐกถาเรื่องยาเสพติด คุณภูมิธรรมบอกว่าจะไปฟังด้วย
ครับ ท่านยืนยันว่าจะไปในฐานะที่ท่านก็กำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมอยู่ แล้วก็เป็นประธานปปสด้วย
อ๋อ ค่ะ
คือมุมมองท่านก็คือว่าคุณทักษิณเนี่ยมีประสบการณ์เรื่องนี้ เคยแก้ปัญหามาก่อน การมาให้ความรู้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่น่าเสียหายอะไร
ก็คือมองว่าใครฟังแล้วเห็นว่าดีก็นำไปปรับใช้ได้
ประมาณนั้นครับ เน้นไปที่คุณค่าของเนื้อหาประสบการณ์ที่อาจจะได้รับมากกว่า
การวางกรอบแบบนี้ก็น่าสนใจนะคะ คือเหมือนเน้นบทบาทผู้ให้ความรู้
ใช่ครับ อาจจะลดแรงเสียดทานทางการเมืองลงได้บ้าง
ก็อาจจะเป็นวิธีจัดการวาทกรรมรอบๆตัวคุณทักษิณวิธีหนึ่งนะคะ
เป็นไปได้ครับ ทีนี้มาถึงประเด็นที่เอ่ออาจจะร้อนกว่าหน่อย
เรื่องนัดฟังคำสั่งคดีวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ใช่ไหมคะ ที่มีข่าวลือว่า
ใช่ครับ
ว่าคุณทักษิณอาจจะไม่อยู่ ตรงนี้คุณภูมิธรรมท่านว่ายังไงบ้างครับ
คุณภูมิธรรมก็แสดงความเชื่อมั่นส่วนตัวนะครับว่าไม่น่าจะหนี
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ แต่ท่านก็ให้เหตุผลที่อืมน่าสนใจว่าสภาพและเงื่อนไขเปลี่ยนไปเยอะ
สภาพและเงื่อนไขเปลี่ยนไปเยอะจากอดีต
ใช่ค่ะ จากอดีต แต่ท่านก็ออกตัวนะว่า อันนี้ความเห็นส่วนตัวไม่ได้ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็บอกว่า เออ ถ้าอยากรู้จริง ๆ ไปถามเจ้าตัวเองดีกว่า อืมก็เป็นการตอบแบบ
ค่ะ
แล้วก็มีติงสื่อด้วยนิดหน่อยว่า อย่าเพิ่งขยายดราม่าเช็คข้อมูลดีๆก่อน
ครับครับ
คำว่าสภาพและเงื่อนไขเปลี่ยนไปเยอะเนี่ยแหละครับที่น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ เป็น keyword เลย
มันเปิดกว้างให้ตีความได้เยอะนะ คือมันก็สร้างความรู้สึกว่า เออ ท่านมั่นใจระดับหนึ่งแหละ
แต่ก็ไม่ได้ฟันธงเปรี้ยงลงไป
ใช่ครับ ไม่ได้ผูกมัดตัวเองมากนัก เป็นการสื่อสารที่เอ่อปลอดภัยสำหรับผู้พูด
มันก็ทำให้เราคิดต่อนะคะว่าไอ้เงื่อนไขที่เปลี่ยนไปนี่มันคืออะไรกันแน่
นั่นสิครับ ท่านไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนี้เลย
ซึ่งก็น่าจะตั้งใจนะคะ
แน่นอนครับ การไม่ระบุชัดๆ เนี่ย อาจจะเพราะมันมีหลายปัจจัยที่ซับซ้อน
เช่นอะไรบ้างคะพอจะเดาได้ไหม
ก็อาจจะเรื่องสถานะทางกฎหมายปัจจุบัน สภาพการเมือง หรือการประเมินสถานการณ์ส่วนตัวของคุณทักษิณเอง คือมันพูดเจาะจงยาก
การพูดกว้างๆไว้ก่อนก็เลยเซฟกว่า
ครับ เป็นสไตล์นักการเมืองที่มีประสบการณ์นะครับ เลือกใช้คำที่สื่อความหมายได้หลายชั้น
ค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่ท่านตอบโต้คุณรังสีมันต์โรมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่ทางคุณโรมตั้งคำถามว่า การเชิญคุณทักษิณมาบรรยายเนี่ย เป็นการด้อยค่าคุณเศรษฐานายกหรือเปล่า
อันนี้คุณภูมิธรรมตอบชัดเจนเลย
ชัดเจนครับ ปฏิเสธเลยบอกว่าไม่ใช่การด้อยค่า การเชิญใครมาให้ความรู้ก็ดูที่ความเชี่ยวชาญเรื่องนั้นๆ เป็นหลัก
ไม่เกี่ยวกับการเมือง
ครับ ท่านบอกว่าไม่ควรคิดอะไรเป็นการเมืองไปซะหมด แล้วก็ฝากถึงคุณโรมด้วยว่าอย่าคิดแบบนั้น
ก็เป็นการตอบโต้ที่ตรงไปตรงมาพยายามดึงกลับมาที่เนื้อหาสาระ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาลองสรุปแก่นจากมุมมองของคุณภูมิธรรมกันหน่อยดีไหมคะ
ดีครับ ประเด็นแรกเรื่องปาฐกถายาเสพติด
ค่ะ ท่านมองว่าเป็นโอกาสได้ความรู้ได้ประสบการณ์มีประโยชน์
ครับ ประเด็นสองเรื่องความเสี่ยงที่จะหลบหนีคดี
ท่านเชื่อมั่นส่วนตัวว่าไม่น่าเกิด อ้างสภาพเงื่อนไขเปลี่ยนไป แต่ก็ให้ไปถามเจ้าตัวเอง
ใช่ครับ แล้วก็เตือนสื่อด้วยให้ระวังเรื่องการขยายความ
ค่ะ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายการตอบโต้คุณรังสีมันต์โรม
ปฏิเสธเรื่องด้อยค่านายก ยืนยันว่าเชิญตามความเหมาะสมด้านความรู้ ไม่ใช่เรื่องการเมือง
ค่ะ พอสรุปแบบนี้ก็เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ
ครับ สิ่งที่น่าสนใจจากการคุยกันครั้งนี้คือ จะเห็นว่าเรื่องคุณทักษิณตอนนี้เนี่ย มันพันกันไปหมดเลย ทั้งกฎหมาย การเมือง การตีความของสังคม
มันแยกกันไม่ออกจริง ๆ ค่ะ
แล้วการที่คุณภูมิธรรมเน้นคำว่าเงื่อนไขเปลี่ยนไปเนี่ย มันสะท้อนความซับซ้อนของการเมืองไทยยุคนี้จริง ๆ นะครับ
มันต่างจากช่วงก่อนหน้าไปเยอะเลยนะคะ
ชัดเจนครับ
นั่นสิคะ มันก็เลยทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดต่อว่า ในเมื่อเงื่อนไขที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้ถูกระบุชัดๆ
ครับ
การที่ผู้มีบทบาทสำคัญทางการเมือง เลือกสื่อสารแบบนี้ มันอาจจะบอกอะไรเราได้บ้าง
อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจครับ
มันเป็นการประเมินสถานการณ์ตามจริง หรือว่ามันมีนัยยะอื่นซ่อนอยู่ เช่น การต่อรอง หรือพลวัตอำนาจอะไรบางอย่างที่กำลังเกิดอยู่เบื้องหลัง
ครับ ซึ่งเราในฐานะผู้สังเกตการณ์ก็คงต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับว่า เงื่อนไขที่ว่านั้นคืออะไร และจะส่งผลต่อภาพรวมการเมืองต่อไปยังไงบ้าง